สบายดีจ้า สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนของเรานะคะ ต้นไม้กำลังเริ่มเขียว กำลังเริ่มเป็นกำแพงต้นไม้นะจ๊ะ สวัสดีที่บ้านสวนของเรานะคะ พี่น้องค่ะ พาชมบรรยากาศยามเช้า ตื่นเช้ามาตอน 6 โมงเช้า อากาศสดชื่น แจ่มใสขนาด รู้สึกว่าสดชื่นขนาด กว่าจะถึงที่ฉันยืน ต้องถึงที่ใจเกือบตาย น้ำตาผู้ชาย โอ้ย พี่น้อง ใส่เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นที่บ้านเรา กับบรรยากาศอันสวยสดงดงามนะคะ นี่ สุขไหนจะเท่าบ้านเราเนาะพี่น้องจ๋า อยู่แบบธรรมชาติ ปลูกผักปลูกหญ้ากินไปจั่งซั้นละพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามีทุนเฮาก็อยากทำเกษตรทำอะไร แต่โอ๊ย แต่ละอยู่ลาวนะมันขายหยัง เวลาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่ไทยนะ สะออนแต่เขาเจ้ามีแบบว่าเฮ็ดหยังก็ขายง่าย มีแบบว่าอาชีพไปเฮ็ดหลาย ปลูกไอ้เกษตร ปลูกหยัง แบบว่าก็เฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็มาฮับซื้อแบบง่ายๆ เลยหั้นนะ มีแบบว่าแม่ค้าน่ะ ไอ้กลางหลาย เขาจะมีฮอดแบบว่าลงทุนให้แล้วก็เฮาเป็นผู้เฮ็ดเนาะ บรรยากาศพี่น้องแนวนี้แหละ ตื่นเช้ามาอยู่แต่กับ ตื่นมาก็มาหดผักหดต้นไม้กับบรรยากาศดีๆ นะคะ วันนี้พาชมบรรยากาศตอนเช้า ต้นไม้ก็แนมไปไสก็มีแต่สีเขียวพี่น้องเอ้ย ชอบต้นไม้สีเขียว ตาผู้ชาย นี่สีเขียวเห็นบ่ ไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว เขียวอุ่มทุม อุ่มทุม อุ่มทุม <laughs> เพราะบ้านเรามีแต่สีเขียว ซื้อหญ้าไทเปมาปลูกบ่เนาะ ซื้อมาแบบว่า เฮาก็ซื้อมาส่วนหนึ่งก่อน ปลูกแต่เดิ่นตัวนี้ก่อนเนาะ ปลูกเดิ่นตัวนี้แล้วล่ะกะ บัดมันงามขึ้นมา เฮาจั่งมาขุดขยายไปทีละหน่อย ขยายไปทีละหน่อย เพราะว่าประหยัดเด้ คันสิซื้อมาปลูกทั่วเลยดีบ่ น่าสิซื้อปลูกอย่างน้อยก็ได้จักครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก่อน บัดดูแลใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันงามๆ เฮาจั่งขยาย เนาะ ตามที่ทุนเฮามี ตามอีหยัง คืออันเดียวกับต้นไม้แต่ละอย่างนะ เอาแต่เบี้ยน้อยมาปลูก คันเบี้ยใหญ่มาปลูกนี่ เปลืองแฮงพี่น้องเอ้ย ขนาดเอาแต่เบี้ยน้อยยังเบิดเงินหลาย เนี่ยคือต้นนี้นะ คันเบี้ยประมาณนี้นี่ เป็นเงินก็สิอยู่ที่ประมาณ 1,000 พู้นแหละ ประมาณ 1,000 ถ้านางเบิ่ง อย่างถืกก็ 700-800 หรือ 1,000 บาทต่อต้น แต่นางเอามาปลูกตั้งแต่ส่ำนี้ ส่ำกิ่งน้อยๆ ต้นนี้ ส่ำยอดมันนี่ มันก็เริ่มงามเลยเด้ 2 ปีที่ โอ้ย งาม ต้นล่ำซำนี่มันเป็นสั้นงามดีเด้อพี่น้อง เห็นปะ เสียงกบร้อง อบๆ เลย เสียงกบมันร้องอยู่บ้านน้อง เห็นปะ เห็นปะ ตัวนี้ก็กำลังงาม ตัวนี้แบบว่า ต้นมะฮุ่งงำมันก็เลยแบบบ่ปานใด แต่ก็กำลังแตกยอดงาม เห็นปะ ไทรเกาหลีกะ เขาอาศัยปลูกแต่ต้นน้อยๆ เอา ตอนนางมาปลูกเบี้ยส่ำนี่แหละพี่น้อง เบี้ยน้อยมัน อันนี้กำลังหาบ่อนลงอยู่ นี่ อันนี้ก็ต้นล่ำซำเลยนี่ โอ้ จะว่าฮากมาคุงดินนะจ๊ะ เอาลงใส่ดีว่า อันนี้กะ อันนี้หากะปลูกปีที่แล้ว อันนี้เห็นบ่ งาม มันสิเป็นสั้นงามต้นอันนี้นะ คันมันได้งามขึ้นมานะป้า โอ้ย งาม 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 เราดูแลดีมันก็สวย วันนี้จะเอาฝุ่นใส่ผัก ต้นนี้ก็งาม นี่พี่น้อง กำลังเริ่มแตก ตอนเอามาปลูกกันนี่น้อยหนึ่งดอก กิ่งน้อยๆ ส่ำนี่ ดูแลเอา ขยันดูแลเอาจ้า ถ้าจะปลูกต้นใหญ่มันก็แพงนะคะ อันนี้ก็ เห็นบ่ มันสิเป็นสั้น เป็นสั้นใบมันนะ งามเด้ อีก 4-5 ปี บ้านสวนเราก็จะกลายเป็น ได้น้ำบ่ไหลแล้ววะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ เราจะหดต้นไม้ รดต้นไม้ ตื่นมาก็มีแต่ส่ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่มื้อนี้พาพี่น้อง โอ้ย นี่ ต้นมะนาวหากะแตกยอด อยากให้มันใหญ่ อยากให้มันแตกไวๆ พี่น้องเอ้ย เมื่อยดูแลแล้ว ใส่จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ราดลงไปเบิดแล้ว สุดตอกสุดต้น ขนอกขนุน หมากบอกหมากมี่ เห็นปะ ต้นหมากมี่ก็มีกำลังเขียว อันนี้ <laughs> กำลังเป็นดอก บ่ได้จำได้ เอามาจากเฮือนเจ๊เจี๊ยบ กว่าจะถึงที่ฉันยืน เอา สูนสายหน่อยหนึ่งฮะกะติด ป้อ หมากหุ่ง กระดกโพด เอาฝุ่นมาเทใส่หน่อไม้กัน จุลินทรีย์พดต้นไม้ ต้นไม้ทุกต้นต้องได้ใช้ในการดูแลเท่ากันนะคะ นางใส่เบิดสู่ต้น จุลินทรีย์หดเบิดทุกต้น ต้นไม้เลย เห็นบ่ ต้นไม้มันสีเขียวงาม เพราะจุลินทรีย์มันไปแปลงดินเนาะ จุลินทรีย์มันไปเฮ็ดให้ดิน ในดินน่ะมีจุลินทรีย์ว่าแล้วล่ะก็ได้ เฮ็ดให้ต้นไม้งาม ต้นไม้ความเขียวงาม พี่น้องเบิ่ง เขียวงามสุดลูกหูสุดลูกตา โอ้ เขียวงามแท้งามว่าเนาะพี่น้องเนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้นไม้ก็เขียวงาม ตอนนี้มันกำลังเริ่มสั่น อีกประมาณ 2 เดือน ข้อยว่า 2 ถึง 3 เดือนเนาะ มันต้องสูง ยอดมันต้องถึงปลายหลักฮั้วแน่ เกี่ยวข้าวแล้วปีหน้า ปีใหม่ปีหน้าก็สิได้กำแพงต้นไม้อย่างสวยงาม อย่างที่นางต้องการแน่นอน มันต้องได้กำแพงต้นไม้เหมือนต้นนั้น เหมือนต้นนั้น เห็นบ่ กำแพงต้นไม้นะ แนมไปงามเด้เนาะพี่น้อง เห็นบ่ แนมไปข้างหลัง ขนาดสั้น อันนั้นมันแค่ มันสั้นๆ หนึ่งเนาะ มันสิบ่มีเสน่ห์ปานใด ถ้าเบิ่งปัดต้นนี้มันยาวหั้นนะ เห็นนะ กำแพงต้นไม้ มันสีเขียวอุ้มทุ่มอยู่ ต้นนี้มันยาว มันสิแบบว่า หดน้ำไปนำ ใส่จุลินทรีย์ไปนำ เฮ็ดหยังไปนำจ้า วันนี้ตื่นเช้า รดน้ำต้น เพราะว่าช่วงนี้มันแดด นางหดน้ำต้นไม้นะ ต้องหดน้ำเยอะๆ จะได้สวย เขียวคักอีหลีพี่น้อง กำแพงต้นไม้ข่อย นี่ เนี่ย บ่เอาตีนสิง หาแต่แนวกิน ปิดเปิดตู้เย็นทั้งวัน นี่ เห็นบ่ มันก็เขียวจริงๆ เราจะได้กำแพงต้นไม้แล้ว นี่ ถ้าได้กำแพงต้นไม้ เราก็จะมีความสุข เพราะเราชอบต้นไม้มาก บ่มักจริงเฮ็ดบ่ได้เด้ ตื่นมาหดต้นไม้ 6 โมง 7 8 9 สิแล้วประมาณ 9 โมง เดี๋ยวเฮ็ดก็แก๊กกะค่ำอะ หด พอหดนี่ใช้เวลาหด 3 ชั่วโมงกว่าสิแล้วเนาะ เพื่อฮอบเบิดสวนนี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สปริงเกอร์ มีแต่หดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีแนวเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดเพลินๆ ไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ เห็นบ่ บัดนี้สิ่งที่เฮาปลูกมันมีคุณค่าทางใจเนาะ บัดมันงามตามที่เฮาต้องการ หรือมันใหญ่ตามต้องการ เฮาก็มีความสุขพี่น้อง แล้วแนมไปเบิ่งกำแพงต้นนั้น กำแพงต้นไม้ต้นนั้นมันงามเนาะ ปลูกแต่ก่อนเนาะ ปลูกพร้อมไอ้ยอเฮือน ว้าว เขียวงามขนาด สดชื่นขนาด รู้สึกสดชื่น ตื่นมาอยู่กับพื้นที่สีเขียว สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปหาราด เอาจุลินทรีย์ราดให้มันแล้วก่อน แต่เบิดนั่นแหละ เหลือบ่กี่ขวดเอง เพราะมื้อวานนี่นางก็ราดตามไม้กินหมากแต่ละต้นเบิดแล้ว ต้นละตุก ต้นละตุก บ่พอซ้ำ มื้อแลงก็สิเฮ็ดไว้อีก เฮ็ดไว้เรื่อยๆ เนาะ อยู่สะเฮือนใดมีงานเนาะ สิไปหาเก็บขวดไปเฮ็ดไว้จุลินทรีย์หลายๆ ไปหาเก็บขวด โอเคครับพี่น้องจ้า นางบ่ได้อายเด้อมื้อนั้น นางไปงานเขา นางยังไปเก็บ ไปเลาะเก็บขวด มาว่าเก็บเฮ็ดหยังเขาว่า เก็บไปขายบ่ บ่ว่าเก็บเฮ็ดปุ๋ยจุลินทรีย์ โอเคครับพี่น้องครับ สบายดีเด้อ